สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกคนมาจุดเช็คอินบางแสนค่ะ นอกจากบางแสนจะมีทะเลแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ unseen ของม.บูรพาเรานะคะ นั่นก็คือ
BUU Dog Club นะครับ เราไปดูทางไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
วิธีทางไปก็ง่ายๆเลยนะคะ เราเริ่มต้นกันที่สถาบันขงจื๊อ มหาวิทยาลัยบูรพา จากนั้นเข้าไปในซอย ขับรถตามพวกเราไปเลยค่ะ
ถึงแล้วนะครับ นี่คือ BUU Dog Club เวลาเข้าออกจะแบ่งเป็นช่วงๆ ตามนี้เลยครับ
ค่ะ นอกจากที่นี่นะคะจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนยังไม่รู้จักนะคะ ก็ยังเป็นที่ที่ทำให้สุนัขจรจัดนะคะ ที่กระจายอยู่รอบมอนะคะ ได้มีที่พักพิงที่อยู่ และนอกจากนี้นะคะ นิสิตก็ยังสามารถมาเล่นที่นี่ได้นะคะ เพื่อลดปัญหาน้องหมาจรจัดที่อยู่ในมอค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ผมเป็นน้องหมาที่อยู่ที่นี่นะครับ
นอกจากนี้นะครับ ทุกตัวในนี้นะครับ มีชื่อของมันหมดเลยนะครับ อย่างเช่น นี่น้องโอริโอ
นอกจากที่นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็ยังเป็นสถานที่ให้สุนัขจรจัดค่ะ ในมหาวิทยาลัยได้พักพิง อย่างตัวนี้นะคะ เป็นสุนัขที่ป่วยค่ะ ก็เลยได้รับการรักษาไปด้วย
สวัสดีครับทุกคนเฮือนี่ผมป่วยนะ และผมก็ทายาม่วง อาหารผมกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เอาขนมมาให้น้องๆกันด้วยนะคะ ใครๆที่อยากมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมเอาขนมหรือว่าอาหารเม็ดนะคะ ที่นี่ก็ต้องการอยู่เหมือนกันค่ะ ไปดูกันเลยว่าน้องๆจะชอบไหมคะ
ใครมาบางแสนแล้วเบื่อไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ก็อย่าลืมฝากไว้อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจด้วยนะคะ เอาขนมหรือเอาของกินมาให้น้องๆกันเยอะๆนะคะ
ครับทุกคนก็ก็อย่าลืมเอาขนมไม้พวกผมเนี่ยนะครับอันนี้ อันนี้พวกผมก็จะเข้ามาต้อนรับทุกคน ผมเคยอยู่ที่คณะต่างๆเขาก็รับผมมาหรือยัง มาได้นะครับผมชอบกินหลากหลายอย่างอาหารเม็ดอาหารเปียกผมก็ชอบหมดเลยโอ้พี่คนนี้ครับพี่คนนี้ก็เอาขนมมาให้ผมนะครับอันนี้โอ้ my god น่ากินมาก เดี๋ยวอันนี้ผมผมโอ้ผมขอโทษหนึ่งพี่ครับผมขอกินหน่อยโอ้อร่อยนะครับอันนี้โอ้ my god อร่อยมาก
ของเล่นหรือว่ากระดูกแทะฟันแบบนี้น้องๆก็ชอบกันมากเลยนะคะ
โอ้ my god อันนี้มันครบแฟนได้ดีสุดๆเลยครับมันแบบกรุบๆกรอบๆเนี่ยโอ้อร่อยมากพี่ๆครับมาก็มากันเยอะๆนะครับอันนี้ผมน่ารักไหมครับผมมาจากคณะต่างๆสวัสดีครับสวัสดีครับมากันเยอะๆนะครับพี่ๆผมรอต้อนรับอยู่นะครับ
อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
เย้
บ๊ายบาย
อย่าให้มันออกนะ